Samsung ออกอัปเดตแก้ปัญหาจอทัชเพี้ยนของสมาร์ทโฟนรุ่น Galaxy S20 Fan Edition แล้ว Samsung ออกอัปเดตแก้ปัญหาจอทัชเพี้ยนของสมาร์ทโฟนรุ่น Galaxy S20 Fan Edition แล้ว แฟนๆ Samsung คงพอจะรู้กันบ้างนะครับว่าก่อนหน้านี้สมาร์ทโฟนรุ่น Galaxy S20 Fan Edition มีปัญหาการทัชเพี้ยนของหน้าจอนั่นเองครับ ล่าสุดทางเว็บไซต์ SamMobile ได้รายงานว่ามีผู้ใช้ Galaxy S20 Fan Edition ที่ยุโรปเริ่มได้รับอัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ที่แก้ปัญหาจอทัชเพี้ยนแล้วครับ โดยเฟิร์มแวร์ตัวนี้ใช้เลขรหัสเวอร์ชันว่า G78XXU1ATJ5 ซึ่งใหม่กว่ารุ่น G78XXU1ATJ1 ที่ออกมาก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ที่ไม่สามารถแก้ปัญหาจอทัชเพี้ยนได้ ซึ่งหลังจากอัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวใหม่นี้แล้ว ผู้ใช้กลุ่มหนึ่งแจ้งว่าอาการดีขึ้นมากครับ แต่ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าหายขาดหรือไม่นะครับ ส่วนผู้ที่ใช้ Galaxy S20 Fan Edition ในบางประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วย ก็น่าจะรออัปเดตกันอีกไม่นานนะครับ ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็รอกันหน่อยนะครับ หรือถ้าได้รับอัปเดตแล้วบอกหน่อยนะครับ